การเป็นเพื่อนผู้ใช้ Extrovert Feeling หนึ่ง ทำความเข้าใจว่าเขาชอบช่วยเหลือคุณ ผู้ใช้ Extrovert Feeling โดยเฉพาะ อี เอ็น เอฟ เจ กับ อี เอส เอฟ เจ จะชอบช่วยเหลือคนที่เขารัก แม้ว่าเราไม่ได้ขอก็ตาม มันเหมือนเป็นความต้องการของมนุษย์นะครับ แต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกัน ส่วนของผู้ใช้ Fe ก็คือการช่วยเหลือคนที่เขารักเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังทำหรือว่าสนใจอะไรอยู่ แล้วคุณมีเพื่อนเป็นผู้ใช้ Extrovert Feeling ลองหันไปสังเกตเขาดูครับ เขาอาจจะแอบช่วยเราก็ได้ในขณะที่เราสนใจอย่างอื่นอยู่ สอง ทำความเข้าใจว่าบางคนอาจจะเซนซิทีฟหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าพวกเขามีประสบการณ์ชีวิตมากแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลใช้เหตุผลคุยกับเรา แต่ถ้าคุณผู้ชมเจอผู้ใช้ Fe ที่เซนซิทีฟไม่ต้องแปลกใจครับ รอให้พวกเขาใจเย็นลงก่อน แล้วเราค่อยไปปรับความเข้าใจกับเขาครับ สาม แค่บางคน เขามักจะไม่บอกตรงๆว่าเขาต้องการอะไร อันนี้คล้ายๆกับข้อที่แล้วครับ ถ้าเขามีประสบการณ์เยอะแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกตรงๆว่าเขาต้องการอะไร แต่ผู้ใช้ Fe บางคนจะมีความเกรงใจอยู่สูง
โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรผมทำเองได้
ทั้งๆที่ขาสั่นหงิกๆอยู่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าคุณจะเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปซื้ออาหารเองก็ได้
ทั้งๆที่ตัวเองหิวจนแสบท้องแล้ว ประมาณนั้นครับ